ยำคุณแม่นะครับผม อร่อย เอาเรื่องเอาเรื่องเรียกว่าเอาเรื่อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไปกับกายทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับกายนะครับผมกับรายการใหม่ของเรารายการชี้เป้า เป้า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 นะครับผม วันนี้ทุกคนคงจะเห็นปกแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเอาใจสาวๆสักหน่อยสาวๆที่ชอบความแซ่บนะครับผมรักในความแซ่บ ซึ่งวันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ฮานิดนึงนะครับเพราะว่า น้องๆไม่อยู่นะ <laughs> คือปกติเราจะถ่ายกัน3คนใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ คือเจ้าก้าวมาถ่ายด้วยแต่ว่าก้าวก็ถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่ามันเผ็ดนะครับผมน้องไม่กินเผ็ด ส่วนอีกคนนึงก็ติดเรียนนะครับผมวันนี้ผมก็เลยต้องมาโซโล่คลิปนี้คนเดียว นะครับผมซึ่งร้านยำวันนี้ที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ย คือร้านยำคุณแม่นะครับผมเราต้องบอกตามตรงว่าร้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามันไม่ได้อยู่ใน list เราเลยนะครับผมแต่ว่าเราเจอด้วยความบังเอิญคือเราสั่งมากินแล้วแบบว่ามันอร่อยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าต้องการจะเอามาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมร้านนี้ อ่ะต้องบอกกันว่าร้านยำคุณแม่เนี่ยจริงๆเขามี2สาขานะครับผมซึ่งตอนนี้ที่ร้านเนี่ยมีโปรแรงมากคือถ้าทุกคนสั่งเนี่ยแล้วไปเอาที่ร้านนะครับผมจะลดเลย 10% ทันที แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนสั่งผ่านแอป Delivery เนี่ยซึ่งมีหลายแอปมากนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตามนี้นะครับผมถ้าสั่งผ่านแอป Delivery เนี่ย สั่ง250 บาทส่งฟรี7 กิโลเมตรนะครับผม ซึ่งแบบโปรแรงมากร้านนี้โปรแรงมากนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเริ่มจากเมนูแรกก่อนเมนูสุดฮิตที่เวลาทุกคนสั่งยำก็จะชอบสั่งเมนูนี้นะครับผมก็คือยำหมูยอไข่แดงเค็ม เมนูนี้เนี่ยมันเป็นกระแสมากเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันถ่ายรูปสวยครับไม่มีอะไรเลย คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินไข่แดงเค็มสักเท่าไหร่แต่ว่ามันถ่ายรูปสวยแล้วมันก็ ฮิตอะ ดูนี่หมูยอเขาชิ้นแบบชิ้นเป้งๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ไข่แดงนี่คือแบบมาเป็นลูกๆอย่างนี้เลย โอ้โหสุดจริงสุดจริงต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ยผักที่ใส่ในยำเนี่ยเขาจะมีให้เลือก2อย่างคือเป็นยอดมะพร้าวอ่อนหรือว่าเป็น ไหลบัว แล้วก็สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ แล้วก็เขาจะมีแบบว่าใส่ปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้าซึ่งวันนี้เนี่ยเราสั่งมาทั้ง2แบบเลยนะครับผมใส่ปลาร้ากลุ่มนี้คือกลุ่มใส่ปลาร้านะครับผมอันนี้คือไม่ใส่ปลาร้า เดี๋ยวเราจะชิมแบบทั้ง2แบบเลยว่า เป็นยังไงนะครับผมโอเคมาเริ่มยำหมูยอไข่แดงเค็มขออนุญาตกินกับข้าวนะครับเพราะว่ามันเผ็ดนะ <laughs> ถ้ากินเปล่าๆเนี่ยตื่นเช้ามาอาจจะเขาเรียกว่าไงอะใช้คำที่สุภาพแสบทวารได้นะครับผมนั่นนะไป อร่อย อร่อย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  ต้องบอกว่าร้านยำเนี่ยที่อร่อยเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมาจากวัตถุดิบก็จริงแต่ส่วนหลักของร้านยำเนี่ยคือน้ำยำนะผมแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าร้านไหนมีปลาร้าที่ดีเนี่ยคือปลาร้าที่นัวเนี่ยคือมีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วเวลาทำร้านยำนะผมซึ่งร้านเนี้ยผมบอกเลยว่าปลาร้าเขาเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่องเรียกว่าเอาเรื่อง นะครับผมไข่แดงเข้ม ก็อร่อยนะแต่ไม่ได้อินกับไข่แดงขนาดนั้นแต่ถ้าคนชอบก็คือชอบแหละอร่อยมากขออีกคำชิมยอดมะพร้าวเขาบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผมคือต้องบอกว่าน้ำยำเขาเนี่ยเด็ดมากตัวปลาร้าเขาเนี่ย มันจะมีกลิ่นเหมือนถ้าทุกคนเคยกินต้มโคล้งเนี่ยตัวปลาร้าเขาจะมีกลิ่นนั้นด้วยนะครับเหมือนกลิ่นปลาแห้งหรืออะไรทักอย่างที่เอาไปใส่ในปลาร้านะครับผมซึ่งอร่อยมากนัวนัวมาก อร่อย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 ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมเพราะว่าอยู่คนเดียวเลยไม่มีคนมาช่วยวิจารณ์ด้วยว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันอร่อยมันอร่อยมากมาผมเราแนะนำต่อไป ยำกุ้งสดนะครับผมเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คน หลงรักยำแล้วก็ชอบกินของดิบเนี่ยจะชอบสั่งเป็นพิเศษนะครับผมเมนูนี้คือต้องบอกก่อนว่า กุ้งสดเนี่ยเวลาเรากินสดเนี่ยมันจะหวานกว่ากุ้งที่ต้มมาแล้วหรืออะไรมาแล้วเพราะว่ามันแบบมันสดอะแต่ถ้าร้านไหนที่ทำไม่ดีเนี่ยกุ้งจะมีกลิ่นนะครับผมแล้วซึ่งเมื่อกุ้งมันไม่สดเนี่ยมันจะไม่อร่อยเลย แต่ดูขนาดกุ้งเขาดิแบบ เต็มช้อนอะโหแบบใหญ่มากใหญ่จัด เราไปแบบไม่แบ่งเลยไปแบบทั้งตัวอย่างนี้เลยไม่ต้องใช้ข้าวนะครับผมไป อร่อยว่ะกุ้งดีไม่มีกลิ่นเลย หวาน สดมากแล้วไซส์ที่เขาให้มาเนี่ยด้วยความที่เวลาไซส์มันใหญ่เนี่ยเวลากินมันก็จะเต็มปากเต็มคำนิดนึงนะแป๊บนึงนะน้ำลายเลย อร่อยถ้าคนสายปลาร้าก็จะถูกใจหน่อยนะครับผม อร่อยเลยแหละเอามาต่อไปยำแซลมอนนะครับผมก็คือเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยวันนี้ยำทั้งหลายเนี่ย ไอ้3ตัวเนี้ยจะเป็น top three เลยของคนที่เวลากินยำแล้วเขาจะชอบสั่งนะครับผมอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือยำเนี่ยเวลากินกับของดิบเนี่ยมันอร่อยอะมันอร่อยกว่ากินกับของสุกนะครับผมคิดว่าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มการกินของดิบกับน้ำยำที่มันแซ่บๆนะครับผมซึ่งมันอร่อยมากเอามาแซลมอนคือทุกอย่างเขาให้มาแบบ ดูดิโหเกินไปใหญ่เกิน แล้วน้ำยำแบบไซส์เนี้ย แซ่บๆไปเลย ขอกินกับข้าวนิดนึงนะฮะ ดีว่ะอร่อยอะแซลมอนไม่คาวไม่ยุ่ยสดนะผมแล้วก็เด้งๆทีนี้เราจบฝั่งปลาร้ากันไปแล้วข้ามมาฝั่งที่ไม่มีปลาร้าบ้าง ซึ่งฝั่งที่ไม่มีปลาร้าเนี่ยเมนูที่ผมเลือกมาเนี่ยคือยำปลาดุกฟูนะครับผมกับอีกอันหนึ่งเป็นไข่ปลาริวกิวต้องบอกกันว่าอันเนี้ยชอบกินส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่ชอบกินไข่ปลาริวกิวมากเอามา เราเริ่มจาก ยำปลาดุกฟูก่อนที่ไม่ใส่ปลาร้าแยกน้ำยำอ๋อยำของ ยำปลาดุกฟูเขาจะมีใส่ไอ้นี่มาด้วยใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาด้วยในเครื่องซึ่งยำอื่นเนี่ยไม่มีนะครับผมอันนี้จะ เฉพาะว่าเวลาเราสั่งยำปลาดุกฟูก็จะมีนะครับผม เดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ยินความกรอบของปลาดุกฟู คือกรอบมาก กรอบแบบไม่มีเหนียวแล้วแบบปลาเน้นๆไม่มีแบบความแป้งๆเลยครับผมคือแบบอร่อยอร่อยอร่อย โหจริงๆไม่ต้องใส่ปลาร้าก็อร่อยแล้วนะครับยำเขาอะสำหรับคนที่ไม่ได้เลิฟในปลาร้าขนาดนั้นอาจจะรับไม่ได้ในกลิ่นของมันหรือว่ายังเข้าไม่ถึงความนัวของมันนะครับผมก็สามารถสั่งร้านนี้ได้เพราะว่าน้ำยำที่ไม่ใส่ปลาร้าของเขาเนี่ยถือว่าอร่อยแล้วถือว่าเป็นร้านยำที่ดีเลยดีดีมากๆเลยนะครับผมร้านเนี้ยคือ ถูกปากสุดๆนะครับผมร้านเนี้ยเข้มข้น เปรี้ยวหวานเค็มครบ เมนูสุดท้ายนะครับผมยำไข่ปลาริวกิวกับไหลบัว ไข่ปลาริวกิวมันจริงๆมันไม่ต้องใส่ข้าวก็ได้เนาะแล้วดูเม็ดเขาดิเม็ดโตๆอ่ะนะครับผม กัดนี่คือแบบความเปาะมันออกมาเลยอะริวอันอะต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่ารสมือยำของเขาเนี่ยถึงจริงๆนะครับผมเปรี้ยวถึงเค็มถึงเผ็ดถึง อร่อยอร่อยมากนั่นแหละ อร่อยอร่อยเลยขออีกคำขออีกคำไข่แดงมันเหลือไข่แดงมันเหลือ อร่อยวะ ถ้าให้เลือกเนี่ย เมนูไหนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยผมว่า โดยส่วนตัวเลยนะเอากุ้งสดกับแซลมอนนะครับผม แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าทุกคนกินปลาร้าได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ปลาร้านะครับผม ให้ลองดูเพราะว่าปลาร้าของเขาเนี่ยผมว่าถ้าคนไม่กินก็ กินค่อนข้างง่ายนะปลาร้าเขาไม่ได้กินยากขนาดนั้นไม่ได้ มีกลิ่นที่ไม่ดีหรืออะไรคือมันหอมมันนัวแล้วมันก็อร่อยนะครับผม ตามนี้ นะครับผมเอามาร้านยำคุณแม่นะครับผมสนนราคาวันนี้ที่เราสั่งมาเนี่ย ยำกุ้งสดเนี่ย159 บาท ยำหมูยอไข่แดงเค็ม139 บาท ยำปลาดุกฟู109 บาท ยำไข่ปลาริวกิว179 บาทแล้วก็ยำแซลมอนนะครับผมช่วงนี้มีโปรนะครับผมเฉพาะเดือนสิงหา199 บาท ซึ่งราคาดีมากถือว่าดีมากนะครับผมร้านยำร้านนี้วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าเราจะมีอะไรมา ถ่ายให้ทุกคนดูก็รอติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
ฟ้า
ขา
ตอนนี้ก็ยังไม่มาเลย ยังไม่ถ่าย